ตลาดนัดคลองถมนะคะ พนมสารคามค่ะ
คนถ่ายของ
เอาหนูบ้าง เอาอะไรจ๊ะ อยู่ไหน
ถุงละ35 บาทนะคะทุกคน ตลาดนัดคลองถมพนมสารคามนะคะ
ใครรวม
เอาปล่อยไปก็ได้ เท่าไหร่ครับ
น้ำโค้กแก้ว
แล้วมันจะกลายเป็นถุงแบบนี้